สวัสดีครับ The Gadget นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำเป็น Post-Review นะครับ เจ้า Samsung Galaxy Watch4 นะครับ ซึ่งเราก็เอามาใช้ร่วมประมาณสัก 2-3 สัปดาห์แล้วเนาะ ตั้งแต่คลิปที่เรามาทำ Unbox Review แล้วก็ Preview นะครับ ก็จะมาเล่าในภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ ว่านาฬิกาเรือนนี้ควรจะซื้อดีไหม แล้วก็เหมาะกับใคร ใครที่ลังเลอยู่จะซื้อแบบไหนดีนะครับ บอกก่อนนะว่าในคลิปเราเนี่ยจะเป็น Galaxy Watch 4 นะครับ ก็เป็นรุ่น 40 mm Bluetooth คือรุ่นล่างสุดของเขานั่นเอง เราไม่ได้ซื้อรุ่น 44 นะ เราไม่ได้ซื้อรุ่น Classic แล้วก็ไม่ได้ซื้อรุ่น LTE มาทำนะครับ แต่ว่าด้วย specification ของเขาไม่ได้ต่างกันมากมายขนาดนั้น จะต่างกันในเรื่องอะไรบ้างนะครับ ถ้า 44 mm เนี่ยครับ มันจะมีเรื่องของแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น ตามหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งขนาดเท่า 46 นะครับ มันจะต่างกันประมาณ ถ้าจะไม่ผิด 100 มิลลิแอมป์ประมาณนั้น ซึ่งระยะเวลาที่ Samsung เคลมกันมาไม่ต่างนะ ผมไปดูคลิปของช่องอื่นก็มา เขาก็ทำเป็น LTE เนาะเขาบอกว่าอยู่ได้วันนิดๆ ก็คือมา 40 ชั่วโมง ตัวนี้ก็ฉันใดฉันนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็น power saving ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก ถ้าคุณจะหวังว่าเกิน 48 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย ตอบเลยว่าตัวนี้ยากมาก เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นซีรีส์ Watch Watch เนี่ยคือซีรีส์สูงสุดของค่ายที่เขาจะทำนาฬิกาออกมานะครับ ถ้าใครเคยดู Huawei Band 6 หรือว่า Xiaomi Smart Band 6 เนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมนาฬิกามันอยู่ได้แบตเตอรี่อยู่ได้น้อยกว่าเนาะ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าซีรีส์บนเนี่ยเขา powerful นะครับเขามี GPS เขามีการตรวจรับด้วยมากมาย เขาสามารถจะ touch หน้าจอได้ จอจะต้องแสดงผลได้ดีกว่ารุ่นต่ำๆอย่างแน่นอน แคปหน้าจอได้ทำอะไรทุกอย่างได้ bezel วงแหวนก็ทำได้เนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตามราคาเมื่อคุณจ่ายแพงขึ้นคุณทำอะไรได้มากขึ้น แต่แบตเตอรี่มันก็ไม่ได้พัฒนาตามได้เร็วขนาดนั้น เพราะว่าการชาร์จของเขาเนี่ยก็ชาร์จไร้สายเนาะ อันนี้ก็ต้องละไว้นะครับว่าใครที่อัปเกรดจากตัวล่างๆมาตัวบนคุณก็ต้องทำใจนิดนึงว่ามัน powerful ก็จริง มันให้คุณมากก็จริง แต่คุณก็ต้องชาร์จเขาบ่อยมากขึ้น ระยะเวลาในการชาร์จคืนเนี่ยครับเขาใช้เจ้าตัวนี้นะครับ magnetic เนาะเขาจะให้มาในกล่องของ Samsung นะครับ ก็แปะไว้อย่างนี้นะครับด้านล่างเนาะ ลักษณะการแปะก็แบบนี้นะครับ แปะเข้าไปเลย เนาะ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็คือ ขอโทษที แปะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือแค่นี้เลย มันก็จะไม่หลุดเนาะ ระยะเวลาในการชาร์จประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะเต็มได้ทันทีเลย ก็ไม่ใช่fast charge เหมือนมือถือ Samsung หรือว่ามือถือค่ายอื่นที่เป็น Android นะครับ อันนี้ต้องทำใจนะ เพราะว่าแบตเตอรี่เขาค่อนข้างจะใหญ่เนาะ แล้วก็fast charge เนี่ยมันไม่ชาร์จได้เร็วขนาดนั้นแน่นอน อัตราการจ่ายไฟเดี๋ยวผมดูให้เนาะว่าเจ้านี้เท่าไหร่ 5 โอเคครับ 1 แอมป์นะครับ เป็น 5 โวลต์ 1 แอมป์ก็ไม่ได้เร็วนะ ถ้า 2 แอมป์มันน่าจะเร็วกว่านี้นะครับ โอเค พูดถึงการชาร์จไปแล้วเนาะ ต่อมาก็พูดถึงตัวเรือนบ้างแล้ว ดีไซน์ที่ผมมองว่ามันค่อนข้างจะทัดรัดเนี่ย 40 mm ผมเป็นคนข้อมือเล็กนะครับ ผมก็ทาบข้อมือนะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ข้อมือเล็กนะ ก็จะโอเค ผู้ชายถ้าคุณจะบอกว่าคุณซื้อ 44 เนี่ย บางคนอาจจะคิดผิดนะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าบางคนข้อมือเล็กจริงๆ ผมคิดว่าผมจะต้อง 44 จริงๆ แต่ผมไปเห็น 40 mm มา แล้วก็อ่ะลองดูแล้วกัน เพราะว่าคิดว่าเราคงใช้ไม่นานใช่ไหมเพราะเราเอามาใช้ลองใช้ดูว่าชอบไม่ชอบเนาะ ก็เลยเอารุ่นเล็กมาก่อน พอใส่แล้วเนี่ยรู้สึกเฮ้ยมันพอดีข้อมือมากๆเลย มันโอเคอะเนาะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับสักครู่นะ ข้อมือที่ผมใส่เนี่ยก็ โทษนะครับ ผมใช้เข็มเบอร์ 4 เนาะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับ ก็เขาจะใส่แล้วเขาม้วนสายไปด้านหลังนะครับ แบบนี้เนาะแล้วก็เข็มเนี่ยของผมเข้าที่เบอร์ 4 หรือเบอร์ 5 นะก็จะโอเคกว่าเนาะแล้วก็เนี่ยครับใส่เข้ามาก็ประมาณนี้ผมถอยกล้องให้ดูนะครับ ถอยกล้องโอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะครับประมาณนี้เนาะก็เห็นไหมว่าข้อมือคือโอ๊ยขอโทษนะครับกล้องสั่นนิดนึง มันก็จะไม่ได้ล้นข้อมือมากเกินไปแล้วก็จะอยู่บนข้อมือพอดีเลยนะ สังเกตไหมแล้วก็ นาฬิกาเนี่ยถ้าเกิดคุณข้อมือเล็กเนี่ยแล้วคุณไปใส่เรือนใหญ่ๆเนี่ย มันจะมีเรียกว่าเป็นข้อเสียเลยคือ ถ้าคุณเดินเข้าประตูเนี่ย มันจะขูดประตูได้ง่ายมาก โดยเฉพาะขอบๆพวกเนี้ยเนาะเพราะฉะนั้นก็ <coughs> แนะนำว่าใครที่ลังเลนะครับเรื่องไซส์ไปลองที่ช็อปก่อน 46 เนี่ยไม่ใหญ่กันมาก 46 44 พอกันไม่ต่างเรื่องของ bezel วงแหวนแค่นั้นนิดๆหน่อยๆเนาะแต่ว่า 40 44 เนี่ยต่างกันพอสมควรนะครับ ก็เลือกให้ถูกรุ่นนะครับ โอเค ขอถอดนิดนึงครับ เรื่องงานดีไซน์ผมมองว่า Watch 4 ทำมาได้ดีมากเลยเนาะคือผมเคยใช้ Watch Active 2 ของ Samsung เคยใช้ LG Watch Urban ของ LG สมัยก่อนเนาะก็จะมีเซ็นเซอร์อะไรมากมาย หรือ Gear S Gear รุ่นแรกมั้ง Gear 1 หรือ Gear 2 ของ Samsung แล้วก็ใช้ Motorola อะไรสักอย่างที่เป็นนาฬิกาที่เป็นรุ่นท็อปเหมือนกันนะเคยใช้มาก่อนหน้านี้แต่ว่ารุ่นปัจจุบันเนี่ยไม่เคยใช้เนาะเพราะว่ารู้สึกเบื่อหน่ายกับฟีเจอร์ที่ไม่พัฒนาไปมากเท่าที่ควรในการปรับปรุง1รุ่นนะครับก็เลยเว้นไว้นานมากนิดนึงก็รุ่นนี้ผมชอบตรงไหนรู้ไหมชอบตรงเนี่ยข้างๆเขาเนี่ยไม่ได้มีความเยอะแล้วมันมีความสวยแบบในตัวของมันเองนะก็จะบอกว่ายังไงดีมันเรียบง่ายแล้วก็เรียบหรูแล้วกันตัวหน้าปัดเนี่ยครับคุณจะเห็นว่าเป็นรอยนิ้วนิดนึงว่าผมติดฟิล์มพลาสติกลงไปนะครับใครมีฟิล์มกระจกก็แปะได้นะก็จะพอดีวงแหวนตรงนี้เลยนะครับก็ bezel ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยเนาะปกติเลยก็คือมันจะเต็มขอบถึงขอบโลหะนี่เลยนะครับก็เป็น accessory ทั่วๆไปเนาะซึ่งสามารถซื้อหากันได้ในพวก Shopee Lazada นะครับส่วนสายนะครับก็ผมมองว่าทำมาดีครับผมชอบดีไซน์การเก็บสายตรงนี้เข้าไปในช่องแขนเรามากเพราะว่าเมื่อคุณใส่ถ้าคุณใส่นาฬิกาแล้วอารมณ์ประมาณนี้แล้วมีตัวรัดเนี่ยคุณนึกออกใช่ไหมว่ามันจะเกะกะขนาดไหนถ้าสมมติว่าแบบนี้เนาะแล้วก็มีเขาเรียกว่าแหวนรัดใช่ไหมมันก็จะมีปีกตรงนี้แล้วคุณก็จะไปโดนลักษณะนี้นึกออกเนาะก็จะรำคาญนะครับซึ่งนาฬิกาพวกนี้เขาแก้จบโดยการเขาให้ใส่ตรงนี้มาปุ๊บแล้วเขาก็ให้มุดลงไปตรงนี้เนาะก็อยู่ในแขนเราก็ไม่ได้รำคาญเพราะเนื้อยางท่านจะดีนะครับต่อมาเรื่องการทำการ replace สายนะครับก็จะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยครับก็จะมีบอก 20 mm คือความกว้างของสายนะก็คือความกว้างสาย 20 มิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นสายไหนที่เป็น 20 มิลลิเมตรคุณหาเปลี่ยนได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น watch รุ่นไหนนะครับทำได้เหมือนกันนะแต่ขอให้ตัวเปลี่ยนตัวนี้เป็นเข็มนะครับก็คือเป็นแบบนี้นะครับผมจะถอดให้ดูนะ1 2โอเคครับถอดละก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะมาเข้ากับรูตรงนี้นะ พอเห็นนะอันนี้ขอโทษทีเป็นอันนี้เป็นน้ำนะครับ นาฬิกากันน้ำได้ปกตินะครับไม่ต้องกังวลนะครับก็เข้าประมาณนี้วิธีการใส่ก็ไม่ยากครับคุณก็เอาเข็มด้านหนึ่งด้านหนึ่งใส่เข้าไปนะครับแล้วคุณก็บีบต้องให้มันเข้าด้านล่างก่อนนะครับ โอเค แล้วคุณก็บีบตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ นะครับ ก็จะมีเสียงดังล็อกนิดนึง แบบนี้ครับ คืออยู่แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ไซส์ที่เขาให้มาจะเป็นไซส์ SM นะครับ ก็ถ้าใครต้องการไซส์ L ก็ไปซื้อเพิ่มได้นะครับ ก็ 20 mm นะ ความกว้างที่มากกว่านี้ไม่สามารถใส่ได้นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ ใส่นาฬิกาหนังทั่วไปใส่ได้นะครับ โอเค พอมาดูตรงนี้ปุ๊บ หน้าปัดเนี่ย ในหน้าตา interface ของเจ้า Watch 4 เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสีชมพูนะครับ หรือว่าสีดำนะ ก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรต่าง เดี๋ยวผมจะโชว์ตัวเรือนสีชมพูให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ก็ตัวเรียกว่า exercise แล้วกันเขาทำมาค่อนข้างจะดีนะ ผมชอบตรงไหนรู้ไหม ผมชอบตรงนี้ก็คือเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยมันสรุปมา summary ให้นะครับ กด back ทีนึงนะครับ แล้วก็เรื่องของ tile ก็คือกระเบื้องตรงนี้เนาะ มันสามารถจะบอกอะไรได้ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็จอมีความสดใส การอ่านค่าสามารถทำได้ง่ายมากๆเลย ก็อันนี้ก็จะเห็นว่าผมนอนเที่ยงคืนเมื่อวานนะ แล้วก็ตื่น6โมงเช้าเขาจะโชว์ว่าเรานอนได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไง ตัวนี้เป็นค่าออกซิเจนเซนเซอร์นะครับก็ต่ำสุดคือ 78 สูงสุด 100 ผมเคยอธิบายไปแล้วนะว่าออกซิเจนเซนเซอร์เนี่ยขณะนอนเนี่ยมันไม่ 100% อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราหายใจต่ำลงใช่ไหมครับ ตื่นมามันก็ 100% ได้เหมือนกันเนาะ ต่อมาค่า stress ก็จะมีการวัดก่อนหน้านี้นะ โดยรวมของ tile ของกระเบื้องเนี่ยผมของเรียกว่าหน้าปัดละกัน มันสามารถเพิ่มได้อีกนะ ก็ตามที่เราต้องการเลยจะเอา control จะเอา contact จะเอาอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่เราถนัดเลยนะครับ ผมชอบตรงนี้นะ รู้สึกใช้งานง่าย อีกอันนึงทำให้จะเป็นจุดขายของ Watch 4 เลย ไม่ว่าจะเป็นคลาสสิกหรือว่าตัวโมเดลธรรมดานะครับ ก็คือวงแหวน bezel นี้ เห็นไหมครับว่าสามารถใช้งานได้ แม้แต่ผมติดฟิล์มก็ยังใช้งานง่ายมากๆเลย เนาะ ก็คือ การหมุนเนี่ยแหละ หมุนตามนิ้วนี่เลย ทวนเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกา นาฬิกาก็จะเปลี่ยนหน้าปัดไปตามทิศทางนั้นๆนะ ซึ่งปัดขวาก็คือหน้าปัดที่เป็นถัดไปใช่ไหม นึกออกนะครับ ปัดซ้ายก็คือย้อนกลับ เนาะ ต่อมา การลากด้านบนลงมา ก็เหมือนมือถือ Samsung Ecosystem เดียวกัน ถึงแม้จะเป็น OS ที่ชื่อว่า Wear OS นะครับ แล้วก็ครอบด้วย One UI แต่เขาพยายามทำให้เชื่อมต่อให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ Panel เรื่องของ Switch พวกนี้ทำงานได้ดีมากๆนะครับ ค่อนข้างชอบ แล้วก็ชื่นชมตรงนี้ว่าทำ setting มาได้ดี ต่อมา Notification ก็การแจ้งเตือนนะครับ ก็โชว์ในด้านซ้ายปัดมาขวานะครับ นี้เนาะ สุดท้ายก็ Apps แอปเนี่ยก็จะลงได้ทั้ง 3 แบบ ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ track เรื่องของออกกำลังกายนะครับ แล้วก็อีกอันนึงจุดเด่นมากๆ คือแอป on your phone ก็คือใครใช้มือถือ Samsung อยู่แล้วนะ แล้วก็แอปไหนที่คุณมีบนมือถืออยู่แล้ว คุณสามารถ add แอปเข้ามาในนี้ได้ แต่คุณก็ต้องดูนิดนึงนะว่ามันสามารถติดตั้งในมือถือได้หรือเปล่า ซึ่งหลายๆแอปดังๆเนี่ยมันสามารถติดตั้งได้แล้วนะครับ ก็อันนี้ผมมองว่าตอบโจทย์นะครับ Spotify YouTube Music หรือว่า Map ผมเคยใช้นำทางก็ค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะครับ ภาพรวมเนี่ยผมมองว่าหน้าปัด interface ใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็ ไม่ต้องมีการปวดหัวแบบมีความปวดหัวในการ setting อะไรมากมาย อาจจะงงนิดนึงว่าเอ้ยสวิตช์ปิดเครื่องอยู่ไหนอะไรยังไง ไม่ยากครับ คุณเห็นด้านข้างนี้ไหมครับ เห็นมีสีแดงเนาะ ปุ่มนี้คือปุ่ม Home นะครับ แล้วก็ปุ่ม Power ได้ด้วยนะครับ ต่อมาคือปุ่ม Back ก็คือย้อนกลับทีละ step มีแค่นี้ เพราะฉะนั้นปิดเครื่องคือปุ่มแดงเนี่ยปิดได้เหมือนกัน แล้วก็เปิดได้เหมือนกันนะครับ ด้านข้างตัวเครื่องก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็จะเป็นโครเมียมรมดำนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็ เรียบๆด้านๆนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างจะสวยงาม คือเรียบง่ายและเรียบหรูนะครับ คราวนี้ลองมาดูสีชมพูกันบ้างนะครับ สีชมพูเนี่ยก็ตั้งใจจะให้มาดูเลยเนาะ อันนี้ผมถอดสายออกนะครับ สายแท้น่าจะเป็นสีนี้นะครับ แล้วก็สายเทียมนี่ผมใส่อยู่นะ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับว่ามันต่างยังไงนะ โอเค สีชมพูเนี่ย อันนี้ผมใช้สายเทียมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเป็นสายแท้ให้ดูนะครับ ว่าใส่สายแท้แล้วเนี่ยเขาจะสวยไหม แล้วทำไมผมถึงเปลี่ยนเป็นสายเทียมนะ ใส่ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมมองกล้องอยู่ด้วยนะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ครึ่งหนึ่งเนาะ เพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับ ตอนนี้เนี่ยด้านบนจะเป็นสายแท้นะครับ ด้านล่างจะเป็นสายเทียมนะ อันนี้เป็นโทนชมพูที่อยู่ใน Lazada Shopee นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นสายแท้เนี่ย มันจะเป็นเรียกว่าโลหะชุบสีตรงๆมาเลยนะครับ ตามสีชมพูก็ชมพูเลย แต่ถ้าสายเทียมเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นสแตนเลสหรือว่าเหล็กไม่รู้ แล้วการหมุนการฝืดตรงนี้มันค่อนจะหมุนฟรีกว่าตรงนี้ มันจะมีความฝืดกว่านะ อันนี้ก็จุดต่างนะครับ แค่นี้เลย แล้วก็ด้านล่างเนี่ยครับ ถ้าสายเทียมเนี่ยเขาจะเป็นแบบงอกๆมาแบบนี้เยอะๆ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเข้าไปเยอะเขากลัวมันขยับไม่ได้ แต่ว่าสายแท้จะมีความเนียนนะครับ ในเรื่องของตัวเจ้า Switch Button ตัวนี้นะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ของเทียมนะครับ ประมาณนี้ ตัวเรือนเมื่อเทียบกับเจ้าสีดำเนี่ย ก็ไซส์เดียวกันนะครับ เป็น 40 mm Bluetooth เหมือนกันเลย ผมไม่ได้ติดฟิล์มกันรอยด้านซ้ายนะครับ ติดฟิล์มกันรอยก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะหม่นๆนิดนึง ก็เพิ่มแสงจอเอาได้นะ ก็เพิ่มแสงจอยังไงก็คือลากลงมาครับ แล้วก็หมุนไปทางนี้นะครับ ขวานิดนึง แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากนิ้วได้เลยครับว่าเราจะให้เพิ่มมาเท่าไหร่อะไรยังไง อันนี้แล้วแต่การ setting ของแต่ละคนนะครับ สามารถทำได้นะ auto brightness ทำได้ไหม auto ก็ทำได้เหมือนกันนะเขามีเซ็นเซอร์นะครับ อันนี้แต่ความสะดวก สีชมพูกับสีดำนะ ต่างยังไงนะ อย่างแรกคือสายนะครับ สายชมพูก็จะมาสีชมพูหม่นๆอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่สายนี้นะ อันนี้สายปลอมนะครับ โอเค ต่อมาด้านข้างครับจะเป็นสีชมพูนะครับ เป็นชมพูอ่อน เรียกว่า rose ละกัน rose gold จะบอกว่า rose gold ใช่ไหมไม่ใช่มันออกสีทองอะทองอ่อนๆปนชมพูอะผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นโครเมียมรมดำเหมือนกันนะ ไม่มีความต่างในสีดำเลย เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อสีดำมา แล้วบอกว่าอยากเปลี่ยนสายชมพูคุณไม่ต้องเสียใจนะ เดี๋ยวผมจะถอดสายชมพูนะครับ มาใส่ ไม่ต้องแล้วกัน เดี๋ยวผมจะถอดสายดำออกไปนะครับ แล้วก็ใส่สายชมพูให้ดู โอเค ใครที่ลังเลเนี่ยครับเรื่องสีนะเอางี้เนาะสีดำหาซื้อง่ายกว่าแน่นอนตอนนี้ข้างขวาคือเรือนสีดำนะครับผมใส่สายชมพูนะครับข้างซ้ายคือเรือนชมพูนะแล้วก็ใส่สายชมพูคุณคิดว่าอันไหนสวยกว่ากันนะครับอันนี้ตัดสินใจได้เลยผมคิดว่าส่วนตัวผมนะผมว่าสีดำอะทะมัดทะแมงดีมันดูเป็นดำแล้วคุณจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้แต่ถ้าเรือนชมพูคุณไปใส่สายสีดำเนี่ยมันตลกอ่ะเดี๋ยวผมท้าไปดูนะครับ เห็นไหมมันก็อันนี้ส่วนตัวผมว่ามันแปลกๆนิดนึงนะแล้วแต่คนนะถ้าเอากลางๆคุณอยากจะเปลี่ยนเป็นสายอื่นเนี่ยก็แนะนำว่าเอาเป็นสีดำมาดีกว่าแล้วก็เปลี่ยนสายไปเรื่อยๆนะครับอ่ะสุดท้ายแล้ว Galaxy Watch 4 นะครับควรจะใช้ในลักษณะใดตอบอย่างนี้ก่อนว่าแบตเตอรี่เขาอยู่ได้ประมาณ1วันนิดๆนะครับ1วันครึ่งประมาณนั้น ก็เหมาะกับคนที่ออกกำลังกายนะครับแบบเต็มที่พอสมควรแล้วก็ค่อนข้างจะใส่ใจเรื่องสุขภาพใส่ใจเรื่องการออกกำลังกายเรื่องการนอนพอสมควรเพราะข้อมูลค่อนข้างจะมีการครบนะครับมีครบนะแล้วตอบโจทย์หลายๆอย่างเลยต่อมาเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับเขาสามารถพิมพ์ได้แอปพลิเคชันสามารถจะทำอะไรได้เยอะมากๆหรือไม่ว่าจะเป็นการนำทางนะครับซึ่งการนำทางก็อย่างที่รู้อยู่แล้วนะว่า Google เนี่ยเขาสามารถจะนำทางได้เหมือนกันแล้วก็กดคีย์บอร์ดนะครับให้เขาพิมพ์ได้นะครับซึ่งมัน powerful นี้มากไม่ว่าจะเป็นเสียงแปลเป็นไทยก็ได้เหมือนกันครับก็ผมมองว่าแอปพลิเคชันเนี่ยครับที่ลงมาเจ้าตัวนี้ค่อนข้างจะ powerful มากไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันเรื่องของ track body นะครับเรื่องเครื่องคิดเลขหรือเรื่องการเป็น remote camera การอัดเสียงที่สามารถจะอัดจากตรงนี้ได้แล้วก็ sync เข้ามือถือได้คือเป็นทุกๆอย่างให้คุณแล้วอะครับก็ไม่ว่าจะเป็นตอบ message ตอบเรื่องของ instant messaging เรื่องของแชททำได้หมดเลย detect ภาษาไทยได้ทำไม่ได้อย่างเดียวภาษาไทยก็คือเว้นวรรคนะครับก็ต้องกดเองแค่นั้นเองแต่ว่าเรื่องของคำเนี่ยผมเคยพูดคำว่าจรัญสนิทวงศ์ถนนจรัญสนิทวงศ์คนกรุงเทพจะรู้จักเนาะถนนนี้ก็เก่าแก่แล้วเขาสะกดถูกแล้วก็ใส่การันถูกตัวอักษรสอศาลาสอเสือถูกหมดเลยอันนี้ก็ว้าวมากนะครับก็นั่นแหละครับใครต้องการแบบว่านาฬิกาเรือนเดียวจบนะครับแล้วก็ใช้มันทุกอย่างเลยออกกำลังกายได้ด้วยชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับก็มาเจ้า Watch 4ได้เลยนะครับแบตเตอรี่ก็ประมาณนี้เนาะก็40ชั่วโมงนะครับส่วนใครที่ลังเลอยู่นะว่าเอ้ยจะซื้อบลูทูธหรือ LTE ดีผมตอบอย่างนี้นะบลูทูธเนี่ยจะมีปัญหาหลักๆเลยที่เจอทุกๆเรือนไม่ว่าจะเป็น Xiaomi นะครับเรือนนี้เนาะก็ไม่ว่าจะเป็นตระกูลเมาส์นะครับก็เนาะทุกอุปกรณ์ที่บลูทูธเนี่ยมันจะมีเรื่องข้อจำกัดเรื่องของสัญญาณนะครับพอสมควรเรื่องของการเชื่อมต่อที่บางทีมันก็แหลกๆไปบ้างนะครับแล้วก็ถ้าคุณเดินระยะไกลจากมือถือมือถือคุณอยู่ในห้องคุณออกไปล้างรถคุณออกไปอาบน้ำห้องนึงอย่างเงี้ยมันก็จะมีการแหลกหรือใครโทรมามันก็ไม่แจ้งเตือนแน่นอนบลูทูธมีตรงนี้นะถึงแม้เขาจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดอะไรแล้วก็ตามบลูทูธก็คือบลูทูธครับถึงแม้จะเป็น 5.2 ที่มีการ detect สัญญาณ smooth ขึ้น stream สัญญาณได้ดีขึ้นบลูทูธก็คือบลูทูธก็คือคลื่นวิทยุตัวหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณต้องการจะใช้ เต็มประสิทธิภาพ คุณจะใช้ทุกๆอย่าง ต้องการการแจ้งเตือนที่แบบไม่ต้องเปิดมือถือเลย ขอให้เห็นตรงนี้ได้เลย จะได้ตัดสินใจได้นะครับ หรือว่าอยากจะรู้แชทตรงนั้นเลย ไป LTE นะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ครับสามารถรับโทรศัพท์ได้อยู่แล้ว สามารถโทรศัพท์ได้ สามารถกดเครื่องคิดเลขได้ สามารถอัดเสียงได้ สามารถตอบแชทได้ สามารถนำทางได้ มันเกือบจะเป็นมือถือแล้วนะนึกออกใช่ไหมครับ ก็ LTE ตอบโจทย์แน่นอน ถ้าคุณต้องการทุกอย่าง powerful แต่คุณก็ต้องแลกกับการที่มัน drain พลังงานมากขึ้นนิดนึงนะ 40 ชั่วโมงผมคิดว่าน่าจะเป็น waste time นะครับ ซึ่งผมก็ใช้ได้ประมาณนั้นแหละ LTE ไอ้ Bluetooth นะครับ แต่ LTE ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมากกว่านั้นหรือเปล่านะ Power Saving ผมลองแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็เปิดอยู่นะ ก็ไม่ได้ช่วยนะครับ Power Saving เปิดตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ส่วนใครขยับไปใช้ 44 หรือ 46 นะครับ 46 คือคลาสสิกนะครับ ก็บอกอย่างนี้กันว่า 44 แบตใหญ่ขึ้นจริงนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยให้การใช้งานได้ยาวขึ้นนะครับ เพราะว่าจอใหญ่ขึ้นนั่นเองนะ ก็จอใหญ่ขึ้นกินพลังงานมากขึ้นเป็นปกติครับ ก็เป็นเรื่อง common เลยนะครับ ซึ่ง 44 ก็ตอบโจทย์คนข้อมือที่ใหญ่ขึ้น เท่านั้น สเปคทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น Bluetooth LTE ก็ต่างแค่ Bluetooth LTE แค่นั้นนะครับ Bluetooth ของตัว Classic ก็มี ตัว 44 ก็มี ส่วนใครไป Classic Classic เนี่ยสายเขาจะไม่ใช่สายแบบนี้นะครับ เขาจะเป็นสายแบบเขาเรียกว่าเรียวๆสปอร์ตสปอร์ตแล้วก็ยาวๆหน่อย แล้วก็วงแหวนตัว bezel ตัวนี้ครับเขาจะไม่ใช่วงแหวนปลอม ไม่ใช่วงแหวน touch ละกันไม่ใช่วงแหวนปลอม วงแหวน touch ตรงนี้เขาจะไม่ได้ touch นะ เขาจะเป็นวงแหวนจริง ที่คุณสามารถหมุนได้จริงเหมือนนาฬิกาทั่วๆไปคลาสสิกถ้าผมจำไม่ผิดจะมีสีดำนะครับ แล้วก็สี silver นะ ตัว บลูทูธเนี่ยของตัว 40 mm จะมีสีนี้นะครับ คือสีชมพู แล้วก็ตัว 44 เนี่ยถ้าไม่ผิดจะมีสีเขียวด้วยนะครับ แล้วก็สีดำสี silver ผมเหมือนเคยเห็นนะ ก็อันนี้ต้องลองดูนะว่าเรื่องสีเดี๋ยวผมขึ้นชาร์ตให้ดูอีกรอบนึงนะครับแบบว่าสีตอนนี้มีสีอะไรขายแล้วบ้างนะครับ ก็ภาพรวม Watch 4เหมาะสำหรับทุกคนนะครับ ซึ่งใครบอกว่า budget ฉันไม่เกินหมื่น คุณไปตัว Watch 4 44 ตัว Bluetooth ได้เลยแต่ LTE ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกินหรือเปล่านะ ต้องหาส่วนลดตัวเองนะครับ ตอนนี้น่าจะมีส่วนลดแล้วนะ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ใครสนใจหรือว่าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Watch 4 เนี่ย ถามมาได้เลยนะครับ แล้วผมจะพยายามจะเล่นอีกสักนิดนึงนะครับ แล้วอาจจะต้องปล่อยออกไปเหมือนกัน จะได้หา gadget ใหม่ๆมารีวิวให้ทุกๆคนได้รับชมนะครับ คลิปหลังจากนี้ของ Watch 4 ผมจะปล่อยคลิปหนึ่งน่าเป็นคลิปตัว Accessory นะครับ ตอนนี้ผมสั่งมาบางส่วนแล้วนะ แล้วก็ใครอยากจะเห็น Accessory เนี่ยที่ค่อนข้างจะมีลูกเล่นหลากหลายเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ